สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ YouTube Channel ช่องอำนาจเครื่องจักรกลครับ วันนี้ผมอยู่กับ Caterpillar ครับ 320GC ครับ รถคันนี้เป็น รถ test drive ครับ โอ้ส่งตรงมาจากศูนย์เมโทรแคทลำปางครับ วันนี้หน้างานเราอยู่ที่จังหวัดพะเยาครับโอ้ก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณนะครับพี่ทวีนะครับโอ้ทีมขายเมโทรแคทลำปางนะครับ แล้วก็ทีมผู้บริหารเมโทรแคทลำปางนะครับ ที่เอื้อเฟื้อนะครับ CAT 320GC ครับรถ test drive ครับโอ้ชั่วโมงการทำงานก็พันกว่าชั่วโมงครับ แม่วันนี้ยกรถมาให้ test กันถึงที่เลยครับ 320GC เนี่ยใช้เครื่องยนต์ CAT นะครับ4สูบ145 แรงม้า น้ำหนัก 20 ตันครึ่งครับ โอ้ขนาดบุ้งกี๋ก็ 1 ลูกบาศก์เมตรครับ โอ้บุ้งกี๋แคทก็ถือว่าหนาเตอะเลยครับ ใบแท็ก 80 เซนครับโอ้ฝั่งนี้ก็ท่านผู้ชมจะมองเห็นนะครับ สีดำๆนะครับ เป็นถังน้ำมันพลาสติกครับ โอ้ข้อดีของถังน้ำมันพลาสติกก็ แหมลดการจับตัวของไอน้ำครับ โอ้เวลา น้ำมันดีเซลนะครับโอ้โซล่านะ จะเกิดความร้อนความเย็นครับ จับตัวเป็นไอน้ำแล้วจะ โอ้เวลาน้ำหลุดลอดเข้าไปในเครื่องยนต์ก็จะทำให้เครื่องยนต์เสียหายได้ครับ แคทเขาเลยออกแบบมาใหม่ครับ ออกแบบมาถังน้ำมันเป็นพลาสติกครับ ก็ การจับตัวของไอน้ำเนี่ยถือว่าเป็นศูนย์เลยนะครับ รถรุ่นนี้ค่อนข้างจะประหยัดมากครับโอ้ ถ้าเทียบกับ หลายๆค่ายนะครับ ก่อนหน้านั้นเราจะเคยได้ยินมาว่าแคทเนี่ยค่อนข้างจะซดนะโอ้แต่พอมาเป็นรุ่นนี้ครับ รุ่นนี้เขา ทำออกมาใหม่ครับ โอ้เครื่องยนต์เนี่ยเซตระบบมาใหม่หมดเลยครับ ถัวเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 11-12 ลิตรนะครับโอ้ถ้าโหดๆหนักๆก็ ประมาณ 15 ลิตรครับ ทางทีมขายเขาแจ้งมาอย่างนั้นนะครับ จริงเท็จก็ แล้วแต่ท่านผู้ชมจะพิจารณาเอาครับ วันนี้คนขับกับ เจ้าแคทตัวนี้นะครับ จะไม่ใช่คนขับประจำนะครับ รถคันนี้เป็นรถ test drive ครับโอ้ยกมาจากศูนย์เมโทรแคทลำปางเลยครับ โอ้ก็ ยกมาไกลครับ ยกมาจากลำปางแล้วก็มาลงหน้างานที่จังหวัดพะเยานะครับ ถ้าท่านผู้ชมจะสังเกตดูนะครับ คนขับเขาจะไม่ค่อยปลื้ดปาดเท่าไหร่ครับวันนี้ครับ เพราะว่า แหมคนกับรถเนี่ยค่อนข้างจะ ยังไม่ชินนะครับ ยังไม่ค่อยคุ้นมือครับ ยังไม่รู้จักกันนะครับโอ้เพิ่งมาเจอกัน วันนี้เลยครับ สดๆร้อนๆครับ เจอกันไม่ถึง2ชั่วโมงนะครับ รถคันนี้ป้ายแดงราคาป้ายแดงนะครับ4,500,000 บาทครับ โอ้ก็ สำหรับ เรทการดาวนะครับ การผ่อนนะครับ แหมทาง เมโทรแคทลำปางเขาก็แจ้งมานะครับ บอกว่า ช่วงนี้ไม่มีดอกเบี้ยครับ แหมถ้าท่านผู้ชมจะ ดาวเท่าไหร่นะ เหลือเท่าไหร่ก็เอาไปหารค่างวดได้เลยครับ48 งวดครับ แหมเท่าไหร่ก็เท่ากันนะ ถือว่าค่อนข้างดีครับ แหมรถราคาระดับนี้นะครับปลอดดอกเบี้ยก็ save ไปหลายแสนแหละครับ โอ้ถ้า มีดอกเบี้ยนะครับโอ้ท่านผู้ประกอบการก็ต้องแหมก็ต้องควักครับแหมงานนี้ ต้องควักเพิ่มอีกหลายแสนครับ ท่านผู้ชมจะสังเกตดู boom arm ของเขานะครับ boom arm ของเขาเนี่ยจะใช้เหล็ก HD ครับ Heavy Duty ครับโอ้ก็เหมาะสำหรับงาน หนักงานโหดเลยนะครับ ก็ชื่อชั้นของแคทเขา ก็ค่อนข้างจะ ยืนหนึ่งเรื่องสู้แข็งครับ แล้วก็เรื่องงานโหดๆงานหนักๆนะครับ แหม จริงๆ 320 เนี่ยจะมี 2 เวอร์ชันนะครับ จะมี 320 ตัว Heavy ครับ โอ้ตัวนั้นจะใช้เครื่องยนต์ 6 สูบครับ ค่อนข้างจะ เกิดมาเพื่องานโหดๆโดยเฉพาะครับ แม้แต่ 320 GC ตัวนี้นะครับ แหมเกิดมาสำหรับ แหมไม่ต้องโหดมากนะ ก็โหดๆก็พอได้ครับ แต่ไม่ต้องโหดมากครับ รถคันนี้จะ จุดเด่นของเขาจะอยู่ที่ความประหยัดครับ แล้วก็ความ คล่องตัวนะครับ เห็นใหญ่ๆอย่างนี้ก็น้ำหนัก 20 ตันครึ่งนะครับ พอๆกับ ค่ายอื่นเขานะครับ การออกแบบแคทรุ่นนี้นะครับท่านผู้ชมจะสังเกตดูนะครับตูดเขาจะใหญ่นะครับ ข้อดีของ บันท้ายหรือตูดลักษณะอย่างนี้นะครับเขาก็ เผื่อครับเผื่อการ maintenance การบำรุงรักษาครับ โอ้ผมไปเปิดดูนะครับ ค่อนข้างจะโล่งครับ โอ้ทางด้านข้างสองฝั่งนะครับ แล้วก็ด้านบนนะครับ ค่อนข้างโล่งครับ โอ้ แล้วก็เวลา maintenance บำรุงรักษาการ PM นะครับ ทำได้ง่ายเลยครับ แหมไม่ต้องใช้เครื่องมือพิเศษนะครับเครื่องมือทั่วๆไปก็ทำได้นะครับ มาชมกันต่อครับ Cat 320GC ครับเจอกับ Isuzu ครับ FXZ 360 ครับ <laughs> ลิ้นพันกันหน่อยหนึ่งนะครับ <laughs> เดี๋ยวผมจะให้ดูการทำงานแบบยาวๆเลยครับ ว่าเจ้า Cat 320GC นะครับ การทำงานของเขาจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวผมให้ดูกันยาวๆเลยครับ ดินวันนี้ลักษณะจะออกเหนียวๆนะครับ ก็โซนจังหวัดพะเยาเนี่ยส่วนใหญ่ก็ ดินจะเป็นลักษณะอย่างนี้แหละครับก็จะมีเหนียวๆมีลูกรังหรือมีหินปนนะครับ จะไม่ค่อยมี ลักษณะดินทรายเหมือนภาคอื่นๆเขาครับ เพราะฉะนั้นที่นี่ก็ จังหวัดพะเยาก็ค่อนข้างจะเลือกใช้รถที่ค่อนข้างจะ แรงกดเยอะๆนะครับโอ้เจ้า Cat 320GC ก็แรงกดก็ 13,200 กิโลล่ะครับ โอ้ก็ถือว่าแรงกดก็ชื่อชั้น Cat ก็ไม่ต้องพูดถึงอยู่แล้วล่ะครับ ค่อนข้างสู้แข็งนะครับรุ่นนี้ ถ้าท่านผู้ชมจะเลือกใช้แบบงานโหดๆจริงๆนะครับก็ต้องโน่นเลยครับ320 Cat 320 นะครับ เกิดมา สำหรับงานเฮฟวี่โดยเฉพาะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับ แล้วพบกันใหม่วิดีโอหน้าครับ สวัสดีครับ